มันเป็นต้นไม้ที่เหมือนกุ้งเทมปุระได้ไงอะ จงรัก จงหลง จงกด subscribe สวัสดีตอนห้าทุ่มเนื่องจากว่าเราไปเปิดตู้เย็นเจอนะคะ ผลไม้ที่เราซื้อนั้นมันกำลังจะเน่าแล้วทุกคน เราก็เลยจะต้องจัดการกินมันภายในวันนี้ก่อนที่มันจะเน่าไปก่อน เพราะว่ามันเป็นผลไม้หายากมากๆ
ใช้เวลาหาประมาณสองวันนะไม่รู้ไปซ่อนไว้มุมไหนของบ้านสุดแล้วไปเจออยู่ในห้องน้ำทีมงาน
ไม่ใช่แล้วล่ะ อันแรกนะคะทุกคนต้องไม่เคยเห็นแน่นอน มันคือผลไม้ที่รสชาติเหมือนช็อกโกแลต ใช่ทุกคนมันชื่อว่าพลัมช็อกโกแลตนะคะ ทุกคนมันมีอยู่จริงนะทุกคนมันคือลูกนี้
แต่ตอนนี้มันดูเหมือนไข่เยี่ยวม้ามากกว่า
น้องน่ากลัวเนาะ
เหมือนขี้ช้างเลย
น้องเหี่ยวมาก
เยี่ยว
เหมือน
เลยอ่ะ
ไข่ขี้เลย
เช็คแป๊บ
เหมือนนะ
เหมือนเลย เหมือนเลย
ทุกคนซึ่งพลัมช็อกโกแลตนะคะเขาบอกว่าถ้ามันยังไม่สุกมันจะเป็นสีเขียวอ่อน พอเริ่มสุกมันจะเป็นสีเขียวเข้ม แล้วพอมันสุกงอมมันจะเป็นสีดำก็คือตอนนี้นั่นแหละค่ะ มันจะรสชาติเหมือนช็อกโกแลต แต่ว่าถ้าใครอยากกินช็อกโกแลต hazelnut บราวนี่หม้อร้อนทำง่ายนะคะทุกคน มีอุปกรณ์อยู่ในนั้นหมดเลย แล้วก็สามารถทำบราวนี่ได้ง่ายๆเลยก็ต้องนี้เลยค่ะ
ใหม่ช็อกโกแลตเฮเซลนัทบราวนี่จาก Oppa and Ajumma มีหม้อบราวนี่อบสดหนึบหนึบหนับหนับใส่คนอบสิบนาทีกินได้เลย เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ว วันนี้
เป็นสูตรที่ทางโรงงานนะคะ บอกว่า เฮ้ย อร่อยที่สุดเท่าที่เขาเคยทำมาเลยทุกคนอยากให้ไปลองมากๆต่อมานะคะทุกคนเป็นผลไม้ที่เราได้นำเข้ามาค่ะทุกคนไม่อยากเชื่อแล้วว่ามันจะมีแบบนี้อยู่บนโลกอะ ข้างในนี้คือไข่ปลา
คือปลามันว่ายน้ำอยู่แล้วไปผสมพันธุ์กับต้นไม้เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่พี่มันออกมาเป็นไข่ปลาเลยมันปลูกขึ้นมาเป็นไข่ปลาอยู่ข้างในเนี้ย
ฉันเกิดมาใช้ชีวิตบนโลกประมาณหกสิบปี
ใหญ่จัง
ฉันเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าปลาเนี่ยมันเกิดมาจากต้นไม้
ไม่ใช่ต้นไม้อ่ะมันออกผลข้างในเนี้ยทุกคนในฝักปกติเราจะเห็นฝักแบบนี้คือข้าวโพดใช่ปะแต่ในเนี้ยเป็นไข่เว้ยเรามาเริ่มที่ต้นไม้ไข่ปลาก่อนเลยค่ะมาดูว่าไข่ปลามันหน้าตาเป็นยังไงทุกคน
โหเกิดมาไม่เคยเห็นไข่ปลาไงก็เป็นเม็ดกลมๆเออว่ะ
แกเห็นไข่ปลาที่ออกมาจากต้นไม้เหรอ
ก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละว่าปลามันเกิดมาจากต้นไม้
บ้าปลามันเกิดมาจากคนพี่เราก็ไปเรียนต่อทหาร
อะไรนะ
ช่างมันเถอะ
เกิดจากอะไรเนี่ย อะไรของมัน
เกิดจากคน
ทุกคนมันเป็นฝักเหมือนข้าวโพดเลย
ว้านี่ไงเฮ้ยเหมือนไข่ปลาจริงด้วย
เฮ้ยเข้ามาแล้วเฮ้ยมันไข่ปลามากเลยทุกคนเฮ้ยของทางมันเป็นแท่งเลยอะ
เหมือนไข่ปลาปลาอะไรวะปลาปลาทูอ่ะนี่
ของเขามันมัน บิด โอ้
เน่ามาเนี่ยโอ้กลิ่น
กินเหมือนวะ
กลิ่นมันออกคาวๆแป้งๆกลิ่นหอมอะ
เนื้อดิ เห็น texture มันวะ มันเป็นตะปุ่มตะป่อมหมดเลยอะ
แท่งนี้ดำดำ
อุ้ยทำไมของท่านอุ้ยใหญ่มากดำด้วย
ใหญ่ ใหญ่และดำ พอดีมือ
แกแกะเก่งจังวะ แกะยังไงให้นิ้วโผล่
โอ้อูมเลย
อูมากเลยอะทุกคนไข่ปลาอูมาก
ใช้ภาษามันแปลกๆกันไหมลูก
อุ้ย
โอ้ยมีเลือดด้วย
มีเลือดอะ
ดูดิ
เลือดมาจากไหนอะ
เขาบอกมันมาจาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะเลือดมาจากไหน
เฮ้ยมีไม้มาให้ด้วย
เดี๋ยว
มีไม้มาให้ด้วย
เรามาลองชิมแบบสดๆกันดีกว่า
ปวดท้องอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
ตายอยู่แล้ว
ให้ชิมนิดเดียว
มันเป็นผักค่ะ
ใช่มันเป็นผักชนิดนึง ต้นนี้นะคะทุกคนเรานำเข้ามาจากอินโดนีเซียนะคะเขาเรียกว่าต้นอ้อยไข่นะคะทุกคน เหมือนไข่อา
เอ้ยขมอ่ะ
อุ้ย มีความขมนิดๆแต่กินได้คล้ายๆดอกกระหล่ำแต่ว่าตอนกินไปมันมีความยิบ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 เนาะ
ขม เหมือนฟองน้ำเลย
มันละเอียดมากเลยข้างในอ่ะทุกคนเออข้างในเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนผงยิบยิบเหมือนแป้งอ่ะเออเหมือนไข่ปลาแบบละเอียดละเอียดเลยอะทุกคนเวลากินจริงๆนะคะทุกคนเขาให้ไปย่างค่ะเดี๋ยวเราจะลองไปย่างแล้วก็เขาบอกว่าอร่อยมากๆถ้าเราไปชุบแป้งทอด
แม่ชุบเป็นทอด
งั้นงั้นพี่ไปย่างขอชุบแป้งทอดเอง
อืม
ไม่ได้ไม่เหนื่อยแล้ว
แล้วไปกูเหนื่อยมันต้องไปทำกูรอไม่ได้เหรอ
มีง่วงมีง่วงแล้ว
ไม่ได้ง่วงปวดท้อง
โอเคงั้นพี่ไปนั่งเดี๋ยวเขาทำให้กิน
โอเค ไปแล้ววันนี้ไงกินแรงวันปวดท้องบอกมึงนี่แหละ ทำแต่ละอย่างให้กินเนี่ยขี้ออกมาเนี่ยแสบถึงแก้มก้นกูเนี่ย
เขาบอกมันจะอร่อยพี่ไม่อยากลองเหรอ
มันจะเหมือนกุ้งเทมปุระพี่
เฮ้ย เขาทำกุ้งเทมปุระจาก
เดี๋ยวว่า
ไข่ปลาแก
เคยที่กูเลอ
ไม่ใช่ แกสะดุ้งทำไม
ไม่จะด่ากูเลยใส่กล้องโดนด่าอีก
ไม่ใช่ โอ๊ยไม่ดีนะ มา ทาน
อ่ะ
เครื่องเป็นอะไรไม่รู้ ติดแล้ว ย่างเลยค่ะ
มันร้อนแล้วเหรอ
วางไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็ย่างเลยตัวของมันเองกุ้งเทมปุระ ชุบไข่เลย แล้วก็ชุบแป้ง แล้วก็ชุบไข่ แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังฮะ เสร็จแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ไปแล้วนะ ออกมาอย่างนุ่มนวล ว่ายน้ำแล้วน้อง อุ้ยกระเด็นใหญ่อะ ติดแล้วนะ
ย่างก่อน
ย่าง
ขี้เลยแหละ ขี้เลย
เหมือนมันเผาเลยอะ เฮ้ยเหมือนเหมือนมันเผาหวานหวาน
หอม หอมข้าวโพดเหมือนกันนะ
จริง
มาย่างมันอร่อยขึ้นว่ะ เหมือนมันมีรสชาติแบบอมหวานเบาๆอ่ะ
มันมีรสชาติของความดอกกระหล่ำข้าวโพดแต่ว่าตอนเคี้ยวไปนะคะมันจะมีความเม็ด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 เล็กๆเหมือนไข่ปลาจริงๆ
ใช่ เหมือนไข่ปลาเลย texture
อืม
อร่อย
กุ้งเทมปุระ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจริงเหมือนกุ้งเทมปุระมากเลยอะ มันเป็นต้นไม้ที่เหมือนกุ้งเทมปุระได้ไงอะ
เหมือนเลย
เหมือนมาก โอ้โหเหมือนมากทุกคนดู
อร่อยแล้วเนี่ย
ข้างในเป็นไง โอ้ my god โคตรดีทุกคนเหมาะกับสายมังมากๆเลยอะเหมือนมาก confirm ทุกคนอันนี้ต้องไปลองที่ไทยมีขายนะคะทุกคนแต่ว่าต้องหาดีๆนะว่าจังหวัดอะไรนะคะแล้วก็ให้เขาส่งมาได้นะทุกคนทำช็อกโกแลตทำแล้วนะ อุ้ยมันนิ่มมาก มันนิ่มมากมันนิ่มมาก ยังไม่มีกลิ่นนะทุกคน เฮ้ย
มันคล้ายๆนี่อยู่นะ
ทุกคนดูข้างในดิโคตรเหมือนช็อกโกแลตเลยอะเหมือนพุดดิ้งอะ ตักนี่
อุ้ยนุ่มอ่ะเหมือนมูสช็อกโกแลตเลย
อุ้ย นุ่มเหมือนช็อกโกแลตเออ
ไม่มีกลิ่นเท่าไหร่ อืม อืมที่ใกล้เคียงสุดอ่ะคือรสชาติของอินทผลัมแต่จะหวานน้อยกว่า
คล้ายอินทผลัมสุดสำหรับเขานะทุกคนหวานน้อยกว่าและเนื้อเป็นพุดดิ้งเนื้อไม่ได้แบบแข็งๆเหมือนอินทผลัมนะคะทุกคนเนื้อจะเป็นพุดดิ้งนุ่มๆเลยแต่ถ้าถามว่าเหมือนช็อกโกแลตไหม
อืม
ไม่นึกถึงอะตอนกินเข้าไปนอกจากสีของมันอะ
กลิ่นก็ไม่เหมือน
อืมตัวนี้นะคะทุกคนเขาเรียกว่าพลัมช็อกโกแลตค่ะเป็นผลไม้จากเม็กซิโกนะคะทุกคน
เฮ้ยมันมันดอกกระหล่ำเลยเนี่ย
ไหน
แต่ว่ามีอ่าแล้วมีแบบดอก
เออจริง แต่เขาบอกว่าตัวเนี้ยทุกคนถ้าเป็นสาย healthy สามารถเอาไปทำขนมแล้วได้รสชาติหวานของความช็อกโกแลตแทนได้เลย ก็คือแบบว่าแคลอรี่ต่ำนะคะ แล้วก็มีไฟเบอร์สูงแล้วก็ healthy มากๆเลยทุกคน ซึ่งมันดีมากเลยเขาอยากได้อะ
ทำไมทุกที่ต้องมีขนบาบาร่า
ถึงมันจะไม่เหมือนช็อกโกแลตอย่างที่เขาคาดคิดแล้วก็ตามนะคะทุกคน สิบสอง ก้านนะคะทุกคน สามร้อยกว่าบาท ส่วนความช็อกโกแลตนะคะราคา
ประมาณสี่ร้อย
ลูกละสี่ร้อย จริงปะเนี่ย oh my god นี่ลูกละสี่ร้อยเหรอ ลูกเดียวเนี่ยนะโคตรแพงเลยทุกคนต้อง healthy แบบรวยอ่ะถึงจะกินได้นะคะทุกคน
กินต่อ
กินต่อพอสี่ร้อย
อร่อยเลย
โอเคค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะกับพืชผลไม้แปลกๆในวันนี้นะคะ ทุกคนก็ถ้าใครอยากลองนะคะ ก็ลองไป search ได้นะคะ ทุกคนตัวนี้ชื่ออ้อยไข่ปลาตัวนี้ชื่อพลัมช็อกโกแลตค่ะก็ถ้าใครนะคะอยากให้เขาเอาผลไม้แปลกๆมารีวิวแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย ว่ายน้ำแล้วน้อง เข้ามา
ใช้ได้เลย ไม่ได้เลย
อร่อย อร่อยนะเนี่ย กูรักมากเลยเหรอ
แม่ว่าอร่อยที่แป้งเนี่ย แป้งมันมีรสชาติเค็มๆ